Android Auto Thailand สวัสดีค่ะ วันนี้มารีวิวจอ Android ตรงรุ่นกับ BMW F สิบ นะคะ ตัวนี้จะใช้เป็นจอขนาด สิบ นิ้วค่ะ รุ่นแรมสี่ รอมหกสิบสี่ นะคะ ตัวนี้จะเป็นหน้า Android นะคะ จะมีแอปที่ทางร้านลงให้นะคะ จะมี YouTube Van ค่ะ ตัวนี้จะเป็นแอป YouTube ไม่มีโฆษณาคั่นนะคะ สามารถกดเพิ่มเสียงลดเสียงได้ที่ปุ่ม control พวงมาลัยเหมือนเดิมนะคะ ค่ะลดเสียงได้ค่ะ มีแอป Netflix นะคะ ถ้าลูกค้าเป็นสมาชิกอยู่แล้วสามารถล็อกอินเข้าใช้งานได้เลย ตัวนี้จะใช้เป็นการแชร์ Hotspot มือถือนะคะ ให้จอนะคะ เพียงลูกค้าลากหน้าจอลงมานะคะ กดค้างตรงรูป Wi-Fi นะคะ เชื่อมต่อกับ Hotspot มือถือได้เลย เอฟ ดับเบิลยู ไอ พี ที วี นะคะ ตัวนี้จะเป็นช่องทีวีออนไลน์นะคะ ก็ขึ้นอยู่กับความเร็วของอินเทอร์เน็ตด้วยค่ะ กดทดลองฟรีนะคะ เลือกช่องดูได้เลยค่ะ ช่องวันสามห้าเจ็ดเก้า เปลี่ยนช่องได้นะคะ กดกลับ ก็จะมี Disney Plus นะคะ Google Map ค่ะ เพียงลูกค้าล็อกอิน Gmail นะคะ ก็สามารถใช้งาน Google Map นำทางได้นะคะ Play Store เหมือนกันค่ะ ต้องการดาวน์โหลดแอปเพิ่มเติมนะคะ ดาวน์โหลดได้เลยที่ Play Store ค่ะ อันนี้ก็จะเป็น เอ่อ เข้าเกียร์ถอยนะคะ ภาพ ก็จะขึ้นที่หน้าจอเลย กล้องถอยก็หมุนตามพวงมาลัยนะคะ ก็สามารถเข้าหน้าระบบเดิมของรถได้นะคะ ตรงนี้ กดแตะอีกทีนะคะ ก็จะกลับมาหน้า Android ตรงนี้ก็สามารถดูได้เหมือนกันค่ะ แดชบอร์ดนะคะ ค่ะ หากลูกค้าสนใจติดตั้งจอ Android กับทางร้านนะคะ สามารถโทรมาสอบถามได้ค่ะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง สี่ สี่ หก ห้า หก หก สี่ หรือแอดไลน์มาสอบถามได้ค่ะ ที่ แอท คาแคมโคเรีย สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ